ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล test หนึ่ง test สอง ได้ยินนะครับ เออเออผมกดผิด เออ วันนี้ผมก็มีโอกาสจะมาเล่นเกม Resident Evil ศูนย์ ไปนะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะเล่นนานเลยครับ เพราะว่าไออ่า เล่นครั้งล่าสุดไปประมาณสักสองปีสามปีที่แล้วมั้ง ใช่ไหมวะ ผมจำไม่ได้ น่าจะหนึ่งปีที่แล้ว อันนี้ผมว่าน่าจะกะมาทำเป็น อี พี นะครับ แต่ว่ามันมันไอผมอะอ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ยแต่แปลไม่ได้ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ผมจะดูไปก่อนนะครับนะ ดูตามภาพดีกว่านะครับ อ่า ตอนแรกผมต้องมา setting ก่อนนะครับ อ่า setting ก่อนนะครับผม อ่า ผมจะ setting เป็น เป็นภาพ อ่า แบบ อันนี้ผมปรับ สิบหกนะครับ ผมจะปรับ full screen เลยครับ full screen แล้วก็อืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ cheat code นะครับ ผมจะใส่เป็น Infinite นะครับ ผมจะใส่สูตรไปนะครับ อ่า Zero Save นี่ผมปิดไปก่อนครับ Can Always Save นี่ผมก็ปิดไปก่อนครับ อ่า Infinite Ammo All Shoot ครับ Infinite Heal Rebecca ครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมต้องใช้ครับ เพราะผมเล่นในมือถือ อันนี้ช็อตกับอันนี้ Magnum ครับ นี่ Magnum ตอนนี้ผมผมใส่โค้ดปืนไปเลยครับ อ่า Infinite Ammo All Shoot อืม โอเค Infinite Ammo โอเค โอเค in อ่า ผม ไอผมจะไม่ใช้ skin นะครับ ผมจะใช้รีเบคก้าแบบต้นฉบับ หรือไม่ก็ อ่า รีเบคก้าแบบ อ่า cowgirl นะครับ เอาเรียกว่าชุด ชุด ชุดคนงานนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ Infinite Billy Tekon เอาบิลลี่ บิลลี่ไปก่อน บิลลี่ บิลลี่ไป บิลลี่ แล้วก็ อืม รีเบคก้า costume Wallrater อ่า เราจะมาใส่ชุดดีกว่าไหมอ่าผมคิดดูก่อน ได้ได้ เอาเป็นรีเบคก้า costume เลยกันครับ มาเลย โอเค เริ่มเกมดีกว่า เสียเวลามากเลย <coughs> ทิศเกม Connect Scene of Effect รีบาย Nintendo อันนี้ก็เป็น Resident Evil ศูนย์ Capcom ครับ กดเข้าไปเรื่อยๆ นี่ผมปรับภาพสูงไปแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ปิดเสียงเกมหน่อยครับ เสียงมันเกมดังมาก โอเค ผมข้ามเลยกัน โอเคประมาณนี้ เราเอาแบบ hard เลยนะ hard นี่น่าจะถึกนะ normal
A Midwestern town in America, Raccoon City.
อืมอ่ามันหมายความว่าเมือง
A solitary island far off in the sea,
แรคคูนซิตี้ ที่อเมริกามัน
Rockfort Island.
อืม
An island that would become the second Raccoon City,
กลายเป็นทะเล ไอแลนด์เป็นเกาะเลือด
Sheena Island.
หรือว่า
There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events.
ซอมบี้ บก อะไรประมาณนั้นนะครับ
Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation. When was it established? By whom?
เป็นเชื้อโรคอ่ะ
And how was the T-virus created? To uncover the truth, we must delve deeper into the events which transpired in the beginning,
ผมก็ไม่เคยได้ดู เต็มๆ นะ ดูสักหน่อยก็ได้
before the mansion incident.
เป็นรถไฟอ่ะ อยู่บนรถไฟ โอ้โหหนึ่งเก้าแปดดู
Really?
ผมกดเลยดีกว่าแบตผมยังหมดเลย มาผมผมจะมารีวิวปืนดีกว่า นี่ผมมันจะมารีวิวปืนนะครับปืนใหม่นะครับเป็นปืนเหมือนเป็นแบบ อ่าปืนกลนะครับ เป็นเหมือนปืนกลเลย อันนี้ผมไม่ได้อันนี้แมกนัมเหรอ เนี่ยอ๋อไม่ได้เอามาเหรอ ไม่เป็นไรเล่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ผมมาปรับสอง ปรับสองลองดูน่าจะลื่นเลย เล่นไปก่อนเรื่อยๆ
This is Officer Chambers from STARS Bravo Team. Please identify yourself. Is someone there?
เห็นรีเบคก้านี่นึกถึงสมัยก่อนครับ มีความเหมือนสมัยก่อนนึกถึง คิดถึงวันวานเมื่อก่อน ซอมบี้มาแล้วรีเบคก้า ถึงเวลาที่ฉันต้องยิง แต่ว่า ปรับแฮกหน้าจอนะ แป๊บนึงนะ ผมจะแฮกหน้าจอนะครับ เพื่อว่าให้มันสมดุลครับ มันต้องอยู่ในแฮกครับ ไม่ใช่แฮกดีครับ แอมเมด อ่านี่ครับ วิดซีนแฮก มันจะเต็มจอครับ โอ้โห แหลกแหลกแหลก ออกไปเลย อันนี้ผมผมออกแบบ infinite ปืนจำไม่จำกัด แต่ปืนไม่ค่อยแรงเลย ไม่ต้องต้องใส่ชีทใหม่ เอาผมไป add cheat กันแป๊บ cheat add ตรงไหน ต้อง add หน้าเกม โอเค ตอนนี้ผมยิงไปก่อน ทีนี้ผมมารีวิวก่อน เดี๋ยวค่อยมารีวิวปืน คิดถึงครับ
What just happened?
ไม่ได้เล่นนาน แล้ว
I, I thought they were dead.
เกิดอะไรขึ้น ดีกาบอก ใช่ไหม แม็กนัมนะครับ แต่ชีตมันใส่ยากครับ ชีต ชีตไม่สามารถใส่ ตรงนี้ได้ครับ ชีต ผมพยายามดูแล้วมา มันต้องออกไปเกมครับ เพราะเสียเวลา มัน ไม่เอาดีกว่า เอ่อ แล้วก็ เอ่ม ผมสามารถไม่ได้ครับ จะต้องเดินไปก่อน แต่ตอนนี้ค้างมากครับ ข้างบนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวทำปกคลิปแป๊บ เราไม่ต้องเก็บยานะครับ เพราะเราเรา เอ่อ ฟูลเลือดอยู่แล้ว มาเดี๋ยวพาไปดูไอ้บิลลี่ก่อนแล้วผมก็ต้องหยุดแหละ บิลลี่ ผมอยากเห็นบิลลี่อ่ะ มันใส่เท็กซิโด เท็กซิโดสูทนี่ผม ชุด ชุดอะไร เท็กซิโด ชุด ชุดสูทเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ เท็กซิโดคือชุดอะไรผม ผมต้องไปดูไอ้บิลลี่อ่ะ มันแหลกนะครับ ผมปรับสองครับ ต้องกลับไปเอากุญแจเหรอ ได้ ไม่รู้เจอบิลลี่เลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อน แบตก็เหลือน้อยแล้วต้องชาร์จแบตแล้ว พรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนครับ เรียนมหาลัยครับ ก็ก็ต้องแบบว่า ตื่นไปวันอาทิตย์ไปเฉพาะวันอาทิตย์นะอันนี้ผมกดแหลกมากเลย ผมไม่ได้เอาปืนโหดมาเลย ถ้าเอาปืนโหดมานี่ผมสู้ได้เลย อันนี้ผมผมบิดซีนมาไง ก็คือแบบผมจะเดินติดติดก็จะเดินแบบติดติดไงผมไปตั้งค่าซีนมา ให้หน้าจอมันแบบได้ น่าจะเจอบิลลี่อะผมอยากเห็นบิลลี่ ถ้าถ้าเจอบิลลี่ผมน่าต้องหยุดแล้วนี่ผมมารีวิวก่อน โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ได้ train key กุญแจรถไฟครับ มาแล้วบิลลี่ครับแต่แหลกมากครับตอนนี้
Billy.
อ๋อ tuxedo suit
Lieutenant Cohen.
อ๋อ ชุดสูทครับ
So, you seem to know me.
เท่ครับบิลลี่
Fantasizing about me, have you?
You're the prisoner who's being transferred for
ไม่ไหว ปรับกลับ
execution. You're with those soldiers outside.
Oh, I see. You're with STARS. Well, no offense, honey, but
เธอ จงเป็นคงคงเป็นหน่วยสตาร์ชินะ
I'm afraid I have a little chat time.
<laughs> โอ เคถ้างั้นฉันก็ไม่ทำเธอด้วยกัน ในมั่วในมั่ว
Wait!
เฮ้ย เดี๋ยว
You're under arrest.
ฉันอยากรู้ว่านายเป็นใคร
No thanks, Dollface.
เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ แต่ตอนนี้ต้อง ดูนาฬิกานี่
I could shoot, you know.
ก่อน อ่ะล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยนาฬิกาบอกนาฬิกาเลยวะ What the hell
Edward!
เอ็ดเวิร์ด
You all right?
เป็นอะไรไหม
Happened?
Worse
อ๋อ ฉันโดนปัญญาตะกี้ ฉันก็รู้เจ็บเจ็บนิดหน่อยอ่ะ
Must be careful, Rebecca.
อ้าวรีเบคก้า
The forest is full of
เธอต้องอย่าโดนกัดเหมือนฉันนะ
monsters.
Zombies.
มันแสบสาหัสเหลือเกินอ่ะ โอ้โห หน้าต่างพังมากนะเนี่ยสงสารหน้าต่างมันโอ้มเดี๋ยวเดี๋ยวไอหมาเหรอ เจอลูกปืนหน่อย โอเค ผมยิงหมา ผมยิงหมาเสร็จแล้วผมลองหยุดแล้วนะ ยิง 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 ยิงหมาต้องหยุดเลยครับ ครับผม ผมตอนนี้ผมยิงหมาสำเร็จแล้วครับ ผมขออนุญาตหยุดคลิปไปเท่านี้ครับ